สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะยำกุนเชียงค่ะให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน กุนเชียงซึ่งเราทอดแล้วก็มายำอร่อยนะคะลองไปทำดูนะคะง่ายๆค่ะ ตอนนี้เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีพริกมะนาวหัวหอมใหญ่ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ที่หลักๆก็คือกุนเชียงที่ทอดแล้วนะคะนี่ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะไปค่ะ เราก็เอาพริกใส่ไปเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คือน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ น้ำปลาค่ะ แล้วเราก็เอา ตัวนี้ใส่ลงไปนะคะนี่ค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ อันนี้เราน่าจะหั่นสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศ หั่นนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเลยค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่นี่ลงไปนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็จัดใส่จานยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะนี่ค่ะ น่าทานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำกุนเชียงทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำกุนเชียง ทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ อร่อยอยู่นะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ